ส่วนใหญ่จะรู้แต่ว่าเป็นไม้ที่สามารถเอาไปทำน้ำหอมได้ คนส่วนใหญ่บางคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากฤษณาสามารถทำเป็นยาได้ แต่จริงๆเนี่ยกฤษณาทำเป็นยาตั้งแต่สมัย พระนารายณ์ตั้งแต่สมัย
ใช่
เป็นร้อยๆปีมาแล้วอะตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าก็ว่าได้
ส่วนในวังเลย
แต่เพราะมันเป็นไม้ที่ราคาแพงที่สุดในโลกไงคะ มันถึงไม่ถึงมือเรา ส่วนใหญ่จะอยู่แต่พวกเจ้า
ในวังครับ
ในวังที่เขารักษา แต่ด้วยวันนี้ ดร.พีรพันธ์เป็นคนไทยคนแรกของโลกที่จดสิทธิบัตรที่อเมริกาคำนี้ต้องขาย เพราะถ้าเราบอกว่าจดสิทธิบัตรที่อเมริกานั่นหมายความว่าเราไปได้ทั่วทุกมุมโลกเลยถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ
ดร.พีรพันธ์เป็นคนไทยคนแรกของโลกที่จดสิทธิบัตรที่อเมริกา แล้วก็เอาตัวกฤษณามาทำเป็นธุรกิจในเมืองไทย ซึ่งเวลาเราทำธุรกิจทั่วๆไปส่วนใหญ่จะเป็นจากต่างประเทศแล้วเข้ามาที่เมืองไทย วันนี้ไม่แปลกเลยทำไมหอมกฤษณาถึงราคาแค่1,000 กว่าบาท
น้องวินกำลังเข้ามา
แต่ไปเมืองนอกนะ ราคา 2-3 พันนะ สามารถขายได้เลยนะ ถูกไหมคะ โอเค มีจุดเด่นเป็นนวัตกรรม ด้วยดร.พีรพันธ์เป็นคนไทยคนแรกของโลกที่จดสิทธิบัตรที่อเมริกา